สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook สถานีวัฒนธรรมค่ะไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหนอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแขกรับเชิญและทีมงานและอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยจะครบสูตรที่สุดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะโครงการ Thai Taste Therapy อาหารไทยเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้มีกิจกรรม Thai Taste Therapy Challenge ครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นค่ะกับโครงการกิจกรรม Thai Taste Therapy Challenge ครั้งที่หนึ่งสมุนไพรพื้นถิ่นโดยจัดการแข่งขันทำอาหารออนไลน์ค่ะเป็นการประกอบอาหารไทยโดยใช้วัตถุดิบหลักเนี่ยเป็นสมุนไพรพื้นถิ่นซึ่งในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราในวันนี้จะไปพูดคุยกับผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยกับกิจกรรม Thai Taste Therapy Challenge ครั้งที่หนึ่งเราไปพบกับแขกรับเชิญของเรากันเลยค่ะช่วงเวลานี้ขอต้อนรับคุณนมอภิสิทธิ์จิตประสงค์ผู้ชนะรางวัลชมเชยกับกิจกรรม Thai Taste Therapy Challenge ครั้งที่หนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตสอบถามได้ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยคุณนมทำอะไรอยู่คะ
ก็ตอนนี้นะครับก็เป็นนักศึกษานะครับหลักสูตรปริญญาโทสาขาพิษวิทยาและโภชนาการเพื่ออาหารปลอดภัยครับสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับผม
ขออนุญาตสอบถามนิดนึงได้ไหมคะ อายุเท่าไหร่คะเพราะว่าดูเด็กมากๆเลยอ่ะ
ตอนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับผม
น้องนมค่ะ <laughs>
<laughs>
งั้นพี่บิมขออนุญาตเรียกว่าน้องนมนะคะ
ได้ครับ
น้องนมคะอยากจะรู้มากเลยว่ามีความสนใจในเรื่องของอาหารตั้งแต่ตอนไหนอะคะ
ก็ถ้าเอาจริงๆในเรื่องของการชอบทำอาหารนะครับเนื่องจากว่าที่บ้านตั้งแต่เด็กอ่ะจะปลูกฝังในเรื่องของการทำอาหารมาตั้งแต่เด็กเลยแต่ด้วยความที่ว่าพอตั้งแต่เด็กเนี่ยเราเข้าครัวทีไรก็จะเกิดอุบัติเหตุตลอดที่บ้านก็เลยจะไม่ค่อยอยากให้เราเข้าเท่าไหร่
อืม
ใช่ครับแต่พอ
ทำไมล่ะคะ
คือเคยทำครกหินแตกกับแก๊สที่บ้านระเบิดมาก่อน
โอ้ แก๊สระเบิดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ก็คือค่อนข้างที่จะ ร้ายแรงอยู่เหมือนกัน
ใช่
<laughs> แล้วตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นเรา เอ่อ
ตอนนั้นเด็กมากครับประมาณสัก สี่ห้า ขวบแบบ
แล้วเกิดความเสียหายอะไร
ไม่ ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรมากครับ แค่แบบเป็น เป็นเรื่องอุบัติเหตุเล็ก ๆ น้อย ๆ เฉย ๆ แล้วคุณย่าก็เลยไม่อยากให้เข้าครัวครับผม
อ๋อ
แล้วก็พอสักประมาณโตขึ้นสักประมาณ ป. หก สิบสองสิบสาม ปี อย่างเงี้ย คุณย่าก็เริ่มแบบให้มาช่วยเริ่มทำขนมมากขึ้น ก็ทำขนมกล้วย พวกวุ้นกรอบ อะไรพวกเนี้ยครับ ง่าย ๆ ก่อน
ก็คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเราเป็นคนที่ชื่นชอบการทำอาหารตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับผม
แล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยก็เป็นคนที่ทำอาหารไทยด้วย
ใช่ครับ
ก็คือคุณ
คุณย่าแล้วก็คุณแม่ครับผม
คุณย่ากับคุณแม่แล้วทีนี้ในเรื่องของการเลือกเรียนล่ะคะเราเรียนต่อในสายงานอาหารโดยตรงเลยหรือเปล่า
ก็ในระดับปริญญาตรีอะครับ เนื่องจากว่า ตอนที่อยากจะสมัครอะ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรดี ก็เลยลองมาเรียนที่สาขาโภชนาการและการประกอบอาหารของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตก่อนครับผม พอเข้ามาเรียนในช่วงปีแรกอะ มันก็จะเป็นในเรื่องของทฤษฎีที่เราจะเรียนเกี่ยวกับ อ่า คาร์โบ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน อะไรพวกนี้ ใช่ไหมครับ ประโยชน์ในอาหารต่าง ๆ แล้วพอเริ่มขึ้นปี สอง อะ ถึงจะได้เริ่มเข้ามาการ เรียนการทำอาหารมากขึ้น
อืม
พอได้เริ่มทำอาหาร ได้ติดตามอาจารย์ ได้ติดตามผู้ใหญ่ที่เขาให้ความรู้เรามาเรื่อย ๆ อย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราเริ่มที่จะชอบอาหารมากขึ้นเรื่อย ๆ ครับผม
นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเข้ามาสู่สายงานของการ
ทำอาหารใช่ครับ
ทำอาหาร ตั้งแต่เรียนปริญญาตรีปริญญาโทก็ยังเรียนต่อในด้านนี้
ใช่ครับ เนื่องจากว่าตอนที่เรียนปริญญาตรีเนี่ย เราจะเรียนเกี่ยวกับทางด้านโภชนาการ การเรียนโภชนาการก็คือเหมือนกับว่ากินอะไรแล้วมีประโยชน์
อ๋อ
อา แต่ทีนี้ สิ่งที่เรา สิ่งที่ผมตอนที่กำลังศึกษา ตอนที่กำลังฝึกงานอยู่ในช่วงชั้นปีที่ สี่ มันก็ทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาว่า แล้วทำไมกินแล้วถึงมีประโยชน์ แล้วทุกอย่างที่กินมันมีประโยชน์ทั้งหมดไหม หรือมันมีโทษด้วยหรือเปล่า
อืม
เราก็เลยบังเอิญไปเห็น เอ่อ การรับสมัครนักศึกษาปริญญาโท แต่ต้องสอบเข้าเอานะครับ
ค่ะ
ของหลักสูตรที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยครับ พอเข้าไปเรียนแล้วอะ มันก็ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราเรียนมามันไม่ได้มีประโยชน์อย่างเดียวนะ มันก็มีโทษของมันด้วย
ค่ะ
หรือ Passion ที่เราทำให้เราอยากเรียนมากขึ้น ก็คือเหมือนกับว่าเราอยากรู้ว่ากลไกจริง ๆ ที่เวลาเรากินอาหารเข้าไปอะ มันไปทำอะไรในร่างกาย แค่นั้นเองครับผม
อื มซึ่งมันตรงกับโครงการของเรามากเลยค่ะ Thai Taste Therapy น้องนมรู้จักแล้วก็ทราบเรื่องของโครงการ Thai Taste Therapy Challenge ครั้งที่หนึ่งจากที่ไหนอะคะ
ก็ถ้าพูดตรง ๆ เลย ก็คือเราเห็น Ad ใน Facebook ก่อนนะครับ ตอนแรกเราก็ยังไม่ได้แบบอยากที่เห็นแล้วจะลงทันทีเลย เราก็เข้าไปอ่านข้อมูลก่อนว่า เอ่อ ใน ใน criteria ที่เขาต้องการเนี่ยใครสมัครได้บ้าง
อืม
เมนูต้องประมาณไหน scope เป็นยังไงหรือฟรีสไตล์ด้านไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราอ่านตาม criteria ที่เขาออกมาปุ๊บเราก็พยายามสแกนตัวเราว่าเราทำอะไรได้บ้างอ่าแล้วเราจะนำอาหารไทยที่เราคิดเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างที่เขาต้องการจริงหรือเปล่าเราก็ไปหาข้อมูลกับอ่านข้อมูลเพิ่มเติมครับผม
ค่ะ แล้วอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจแข่งขันการประกวดในครั้งนี้อะคะ
เนื่องจากว่าโดยส่วนตัวครับเป็นคนที่ชอบชื่นชอบการแข่งขันการทำอาหารอยู่แล้วเพราะว่าก็เคยมีประสบการณ์การแข่งขันทำอาหารมานิดหน่อยครับผมแต่ก็พอได้ทำมันก็เหมือนเป็นการ
อืม
challenge ตัวเองว่าถ้าเราที่เรียนมาด้านนี้โดยตรงเนี่ยแล้วเราใส่ความรู้เข้าไปประมาณนี้แล้วมันจะเหมาะสมกับมันจะเข้าตาคณะคณะกรรมการหรือเปล่าครับแค่นั้นเองครับผม
มันตรงตามโจทย์ที่ทางคณะกรรมการเอ่อมอบให้เราหรือเปล่า ซึ่งเมนูที่เราส่งเข้าประกวด
ใช่ครับ
นั่นก็คือเมนูเกี๊ยวสอดไส้ข้าวคลุกกะปิทรงเครื่อง ยังไม่พอ
และซุปกุ้งแห้งหล่นครับผม
และซุปกุ้งแห้งหลน
สามสหายใช่ครับ
สามสหาย นี่กว่าดิฉันจะท่องชื่อเมนูได้นะ <laughs> ใช้เวลาไปครึ่งค่อนวันค่ะเว้ยเออเมนูนี้แค่ฟังชื่อก็รู้แล้วว่าน่าจะต้องมีแบบว่าการผสมผสานของอาหารไทยหลากหลายเมนู แล้วก็จะต้องมีคุณประโยชน์ทางยา เพราะว่าทั้งสองอย่างเนี่ยแค่ฟังชื่อก็รู้แล้วว่าจะต้องมีสมุนไพรอยู่อย่างแน่นอน
ครับผม
ที่มาของเมนูนี้ เรามีการคิดแล้วก็หาข้อมูลยังไงบ้างคะ
อันดับแรกอะครับเวลาที่ผมจะคิดเมนูตัวอาหารขึ้นมาผมจะท่องถามตัวเองก่อนว่าเราชอบกินอะไร
อืม
อ่าพอผมถามตัวเองผมก็ในในตอนนั้นผมก็นึกถึงเมนูอ่าตัวที่มันเป็นเกี๊ยวแบบฝรั่งที่เขากินกับครีมซอส
ค่ะ
อ่าเป็นอาหารยุโรปทีเนี้ยผมก็ต้องมานั่งคิดต่อว่าแล้วถ้าสมมติว่าเราเอามาทำเป็นอาหารไทยตามโจทย์ Thai Taste Therapy อาหารไทยเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกเนี่ยเราจะต้องทำเมนูของอาหารฝรั่งให้มาเป็นอาหารไทยยังไงได้บ้างครับผมมันก็ทำให้เรานึกถึงเวลาที่ที่บ้านเราอะครับโดยเฉพาะคุณย่าเนี่ยเขาไปที่ร้านอาหารเนาะเขาก็จะสั่งข้าวคลุกกะปิมาแล้วก็มาทานกับหลนครับผม
ข้าวคลุกกะปิมาทานกับหลน อันนี้เป็นภาพที่เราเห็นคุณย่า
ใช่ครับ
เอ่อสั่งทานบ่อยๆ
ใช่ครับผม
แล้วเราเอามารวมกันเนี่ย มันไม่น่าจะคิดง่ายๆนะคะ ที่เกี๊ยวแบบยุโรปจะเอามาผสมกับข้าวคลุกกะปิ มีการเทสสูตรหรือว่ามีการลองผิดลองถูกอยู่นานไหมคะน้องนม
ไม่ไม่มีการ test สูตรเลยครับก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือคิดแล้วทำเลย
ครั้งแรกก็รู้สึกว่าใช่เลย
ใช่ ใช่ครับก็เหมือนกับว่าเราก็จะรู้จักรสชาติของข้าวคลุกกะปิดีอยู่แล้วว่ามันจะมีทั้งเค็มหวานเปรี้ยวจากผลไม้แล้วก็จะมีความเผ็ดจากตัวลูกโดดก็จะเป็นรสชาติที่ครบรสอยู่แล้วครับผมและถ้าเราเอามากินกับตัวหลนที่เรา
ค่ะ อืม
soft ความเป็นครีมของเขาลดลงอ่าแล้วมันจะมีความเบามากขึ้นพอมากินด้วยกันผมก็คิดว่ามันน่าจะกลมกล่อมมากขึ้นครับผม
แล้วครั้งแรกที่เราลองทำลงมือทำแล้วลองชิมเนี่ย รู้สึกพอใจกับสิ่งที่เรา
รู้สึกพอใจครับ เพราะว่า
เพราะว่ามันเกิดจากการจินตนาการก่อนเนี่ยว่าแบบอันนี้รสชาติอย่างนี้อันนี้รสชาติอย่างนี้น่าจะเข้ากันได้
ใช่ครับ
แล้วพอทำสำเร็จแล้วมันก็พอใจเลย
พอใจครับผม
ได้มีโอกาสให้คนรอบข้างได้ลองทานไหมคะ
ได้มีโอกาสให้เพื่อน ๆ ลองทานครับ เพราะว่าทำ ทำ ทำกับเพื่อน ๆ อยู่ อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
เพื่อนก็ เพื่อนก็บอกว่า ก็ ก็ชอบครับผม เพราะว่ารสชาติมันก็กลมกล่อมดีครับ
ก็คือไม่ได้มีการปรับสูตรอะไรเพิ่มเติมแล้วหลังจากที่เราได้ลองทำ
ไม่มีครับผม
อ๋ออันนี้เป็นแนวคิดแบบที่ดีมากๆเลยแล้วก็ เอ่อเป็นการ รู้จักกับเมนูอาหารต่างๆที่เราจะเอามา mix and match ไว้อย่างดีอยู่แล้ว
ครับผม
ถึงได้ทราบว่ามันสามารถเข้ากันได้ด้วยดีทีนี้ขออนุญาตมาพูดถึงส่วนประกอบกันบ้างดีกว่าค่ะแน่นอนว่าโจทย์ของเราเนี่ยจะต้องมีสมุนไพรพื้นถิ่น ในตัวเมนูของเราเนี่ยมีสมุนไพรอะไรบ้างที่เราใส่ลงไปคะ
ในตัวสมุนไพรของเมนูนี้นะครับ สิ่งแรกที่จะชูโรงตัวเด่นมากในน้ำซุปของเราเลยก็คือสามเกลอ ก็คือรากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทย นะครับ ซึ่งในทั้งสามตัวเนี้ยเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีชื่อที่แตกต่างกันอยู่แล้วทั้งสามตัว
ค่ะ
โดยเฉพาะพริกไทยที่มีเปเปอรีนนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยลดการอักเสบนะครับ กระเทียมมีอะลิซินนะครับ ช่วยลดเป็นแอนตี้แบคทีเรียได้ด้วย อ่า แล้วก็ช่วยลดการอักเสบได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวสุดท้ายที่เป็นรากผักชีนะครับ ตัวนี้เขาก็จะช่วยในด้าน ในด้านของการรักษาผิวพรรณ บำรุงผิวพรรณนะครับ
ถ้าพูดถึงสามเกลอเนี่ยเรียกได้ว่ามีอยู่ในแทบจะทุกเมนูอาหารของประเทศไทยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ซึ่งหลายๆคนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่าเขามีคุณประโยชน์ทางยาที่เยอะมากๆเลยซึ่งนี่ก็คือเป็นจุดเด่นที่เราดึงเอามาใส่ในเมนูอาหารของเราอยู่ในตัวซุปนั่นเองซึ่งถ้าเกิดพูดถึงว่าเอ่อเวลาเราจัดจานเนี่ยซุปนี้ก็คือจะแทนกับพวกเอ่อน้ำซอสที่เราเอาไว้ทานกับเกี๊ยว
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ถูกต้องครับ
เอ่อสำหรับอาหารยุโรปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือส่วนของสมุนไพรจุดแรกแต่พี่บีมทราบมาว่าในส่วนของ ข้าวคลุกกะปิเนี่ย ก็จะมีผักหรือว่าเครื่องเคียงที่เป็นสมุนไพรเช่นกัน
ใช่ครับ ก็จะมี ที่เด่นๆเลยอะครับ ก็จะเป็นตัว Bird Eye Chili ก็ลือ ก็คือพริกขี้หนูสวน
ค่ะ
อ่า ตัวเนี้ยก็จะเป็นลูกโดดที่มีสารสำคัญเนี่ยเยอะมาก แล้วก็จะมีรสชาติที่จี๊ดจ๊าดนะครับ
อืม
มีถั่วฝักยาวนะครับ ที่มีโปรตีนด้วยนะ แล้วก็มีไฟเบอร์ มีหอมแดงนะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งที่ผมเอามาแทนมะม่วงนะครับ ก็จะเป็นตัวตะลิงปลิง นะครับ
ทำไมถึงใช้ตะลิงปิงแทนมะม่วงคะ
เพราะว่าเวลาที่เราทานเกี๊ยวอะครับ ถ้าอะไรที่มันมีความแข็งมากเกินไปอะ มันจะดูไม่ smooth ในคำเดียวเนาะ มันจะต้องให้มีตะลิงปลิงเนี่ย
อืม
มีความฉ่ำน้ำนุ่มและเบา
ค่ะ
แล้วกินแล้วมีรสเปรี้ยวและฉ่ำครับผมในคำเดียว
ซึ่งแต่ละประเภทของอาหารเนี่ยพี่วิมจากที่เคยได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องนมก็คือ เอ่อนอกจากการการที่เราจะเลือกเมนูอาหารเนี่ยถ้าเกิดเป็นเกี๊ยวอย่างเงี้ยมันก็จะต้องนุ่มทั้งหมดหรือว่าถ้าเกิดจะเป็นข้าวหรือว่าเมนูอื่นๆเนี่ยมันจะต้องมีทั้งแบบนุ่มทั้งแบบว่า
มีแข็ง ใช่
เอ่อกรอบๆอะไรอย่างเงี้ยผสมผสานกันด้วยซึ่งสองอย่างเนี้ยไม่ใช่ว่าเราจะคิดว่าอ้าวเราอยากจะเพิ่มก็ได้ไม่ใช่แต่ก็คือมันเป็นเรื่องของประเภทอาหาร
ครับผม ใช่ครับถูกต้อง
เหล่านั้นต้องคง signature ของเขาไว้อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะเมนูนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้เอ่อคิดค้นนอกจากในเรื่องของรสชาติแล้วเราได้มีโอกาสศึกษาในเรื่องของสมุนไพรเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ก็มีนะครับ ก็หลังจากที่ผมคิด สอง เมนูนี้ออกมาแล้วใช่ไหมครับ โดยปกติเนี่ยหลนเนี่ยจะเป็นเครื่องจิ้ม
ค่ะ
นะครับ ซึ่งหนึ่งในเครื่องจิ้มเนี่ยจะต้องกินคู่กับผักเคียง ผักแหนมนะครับ ถ้าภา ภาษาใต้เขาจะเรียกว่าผักเหนาะนะครับ
ค่ะ
ตัวเนี้ยเราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่าเนื่องจากว่าเมนูของเราเนี่ยเป็นเมนูอาหารไทยภาคกลางเนาะ แล้วเมนูพืชพื้นถิ่นของภาคกลางเนี่ยมีอะไรบ้าง เราก็ต้องไปศึกษาเพิ่ม อ่า อย่างผมก็จะพอนึกได้ว่าโอเคผักกูดเนี่ยมีเยอะมากในที่สมุทร ที่สมุทรสงครามสมุทรสาคร เพราะมันเป็นพืชเฟิร์นตระกูลเฟิร์นน้ำนะครับ ขึ้นได้ง่ายตามหิน อันที่สองเป็นผักปลังหรือดอกปลัง ตัวนี้ก็จะเจอได้ทางทั้งอีสาน ทั้งเหนือทั้งกลางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพืชถิ่นของเมืองไทยเหมือนกัน
ค่ะ
ขมิ้นขาวทานคู่กับหลนอยู่แล้ว อันนี้เราต้องมีเนาะ เพราะว่าห้ามขาดนะครับ หอมแดง ผักชี พริกชี้ฟ้าแดง หรือแม้กระทั่งเป็นตัวดอกอัญชันเอง ตัวนี้ก็จะพบได้ในเครื่องเคียงของอาหารไทยครับผม
อ๋อก็คือเราพยายามที่จะใส่สมุนไพรพื้นถิ่นของภาคกลางลงไปให้หมดแล้วก็ยังจะต้องใส่ signature ของตัวซุปที่เป็นซุปกุ้งแห้งหลนด้วย
ใช่ครับผม
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะเมื่อสักครู่ในช่วงต้นเนี่ยน้องนมบอกว่าน้องนมอยากจะศึกษาในเรื่องของเอ่อคุณประโยชน์ของสารอาหารแล้วก็เรื่องของพิษด้วยซึ่งแน่นอนว่าอาหารทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดเราทานแบบผิดวิธีมันไม่ได้ส่งเพียงแค่มันส่งผลเสียต่อร่างกายด้วยอย่างสมุนไพรไทยหรือว่าอย่างพืชผักต่างๆที่เราได้เอามาปรุงอาหารอย่างเงี้ยค่ะมันมีลักษณะเฉพาะไหมว่าพืชชนิดนี้ต้องทานแบบนี้ถึงจะเป็นคุณประโยชน์หรือว่าถ้าเกิดคุณไปเผลอทานแบบนี้มันจะเป็นพิษ
ใช่ครับ ได้ครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างง่ายๆคือมันฝรั่ง
ค่ะ
นะครับ ในมันฝรั่งเนี่ยเขาก็จะมีในเปลือกเขาอะนะครับ ถ้าอันเนี้ยก็เพิ่งเป็นข่าวมาเพื่อเมื่อไม่นานมานี้เองเนาะว่ามีคนบังเอิญไปกินเปลือกมันฝรั่ง
ค่ะ
ซึ่งพอเรามาเรียนในสาขาเนี้ยครับ เราจะรู้เลยว่าในเปลือกมันฝรั่งเนี่ยมันจะมีสารกลุ่มที่ชื่อว่าโซลานีนเนี่ยในปริมาณสูง ตัวเนี้ยไม่ได้มีพิษร้ายแรงถึงขนาดที่ทำให้คนเนี่ยเสียชีวิตได้ แต่ก็จะทำให้เกิดโรคอาหารเป็นพิษได้ เช่นหน้ามืดอาเจียนวิงเวียนศีรษะ
อ
นะครับ
ื
อีกทั้งถ้าบางคนเผลอกินมันฝรั่งดิบเข้าไป
ม
ก็ยังมีสารกลุ่มไซยาไนด์อยู่ด้วย ซึ่งสารกลุ่มไซยาไนด์เนี่ยถ้ากินในปริมาณมากก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ ดังนั้นเวลาที่เราบริโภคมันฝรั่ง เราก็จะต้องปอกเปลือกออกให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ต้องนำไปต้มผ่านความร้อนถึงจะบริโภคได้นะครับ ไม่สามารถทานแบบสุกๆดิบๆได้นะครับ แล้วก็ถ้านำไปทอดก็จะเจอสารก่อมะเร็งอีกนะ
อืม ซึ่งพืชผักแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะต้องมีกรรมวิธีก่อนการรับประทานที่แตกต่างกันไปถึงจะให้คุณประโยชน์ที่ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องศึกษากันต่อไป แล้วก็ผลักดันให้กับเมนูอาหารไทยเนาะเป็นเมนูที่เป็นที่ยอมรับจากทั่วโลกด้วยคอนเซปต์นี้แหละกับคอนเซปต์ที่ชื่อว่า Thai Taste Therapy อาหารไทยเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกคำพูดคำนี้น้องนนท์มีความคิดเห็นยังไงบ้างเห็นด้วยกับคำนี้ไหมคะ
เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าในอาหารไทยหลายๆชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้ง แกงเขียวหวาน มัสมั่น ส้มตำ ทั้งสี่ตัวที่พูดมาเนี้ยติด top หนึ่งในห้าสิบของอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกหมดเลย
อ๋อ
อ่า เมื่อพูดถึงแกงอะครับ เราก็จะหลีกหนีไม่พ้นในเรื่องของสมุนไพร เอ่อ เครื่องเทศที่มีเฉพาะในของประเทศไทยเราอย่างเงี้ย มันก็ทำแสดงให้เราเห็นแล้วว่าทั้งทั่วโลกเขาก็ยอมรับแล้วว่าอาหารไทยเนี่ยเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกครับผม
เพราะว่าสมุนไพรกับเครื่องเทศของไทยเนี่ยมีคุณสมบัติทางยาเยอะแยะมากมายเลยค่ะซึ่งเมนูที่เราทานในชีวิตประจำวันน่ะแทบจะทุกเมนูก็จะต้องมีเครื่องแกงถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
สมุนไพรอะไรในเครื่องแกงเหรอคะน้องนมที่มันมีคุณประโยชน์ทางยาอยู่บ้าง
แทบจะแบบมีประโยชน์แทบจะทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ข่า ขิ ตะไคร้ข่ากระเทียมหอมแดงนะครับ แล้วก็พริกพริกแห้งนี่แหละครับพริกแห้งที่เราใช้ในการโขลกน้ำพริก พวกเนี้ยมีคุณประโยชน์เหมือนกันหมดเลย แล้วก็คุณประโยชน์เหล่านี้เมื่อนำมาพอเราไปศึกษาดูดีๆครับ ถ้าอย่างเป็นแกงแกงเหลืองของภาคใต้ที่เขาจะใส่พริกไทยกับขมิ้น
ค่ะ
ในในขมิ้นเนี่ยก็จะมีสารที่เป็นเคอร์คิวมีน เคอร์คูมีนเมื่อเจอกับเปเปอรีนในพริกไทยอย่างเงี้ยมันก็จะช่วย improve ให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ อ่า อย่างเงี้ยมันก็ต้องไปไปศึกษาเพิ่มกันอีกทีหนึ่งในงานวิจัยนะครับ
โอ้โห นี่คือผู้ที่มายืนยันให้กับพวกเราได้ฟังอย่างแท้จริงค่ะว่าอาหารไทยเนี่ยมันมีคุณประโยชน์ทางยาจริงๆมีการวิจัยแล้วก็มีหลักการทำงานที่พอเรารู้ว่าพอมันมาใส่รวมกันแล้วเนี่ย
มันจะทำงานได้ดีขึ้น
มันจะยิ่ง เพิ่มประสิทธิภาพของคุณสมบัติทางยาดีขึ้นมากโดยเฉพาะขมิ้นกับพริกไทย
ครับผม พริกไทยขาวครับผม
รวมกันแล้วคุณประโยชน์ทางยาเพิ่มขึ้น สอง
สองพันเปอร์เซ็นต์ครับ
พันเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมคะว่าอาหารไทยเนี่ยมีคุณประโยชน์ทางยาจริงๆค่ะวันนี้ได้รับทั้งแรงบันดาลใจแล้วก็ได้รับองค์ความรู้เยอะมากเหมาะสมมากๆเลยค่ะกับรางวัลที่ได้รับนะคะในโครงการ
ขอบคุณครับ
Thai Taste Therapy Challenge ครั้งที่หนึ่งนี้เพราะว่านอกจากจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างดีเยี่ยมแล้วองค์ความรู้ในเรื่องของเอ่อสมุนไพรแล้วก็คุณสมบัติทางยาในเรื่องของอาหารเนี่ยน้องนมก็มีอย่าง แน่นมากๆเลยนะคะสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับพวกเราได้อย่างดีเยี่ยมเลย สุดท้ายค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไป น้องนมมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
อันดับแรกนะครับก็ขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมของเราก่อนนะครับที่มีโอกาสให้ผมได้มาพูดนะครับในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้แล้วก็แรงบันดาลใจในเรื่องของการการทำอาหารนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ อาหารไทยอะครับทุกชนิดอะเนาะมันมีประโยชน์กับเราหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นอาหาร อาหารต้มยำทำแกงอะไรเงี้ยเรามันมีประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับเมื่อเราจับคู่การกินได้ถูกต้องคุณภาพและชีวิตและสุขภาพของเราอ่ะจะดีขึ้นเมื่อเราจับคู่อาหารถูกต้องครับผม
อืม เยี่ยมมากเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องนมมากๆเลยนะคะที่มาแชร์ประสบัการณ์ดีๆ
ขอบคุณคร บ
รวมไปถึงมาให้องค์ความรู้ในเรื่องของอาหารค่ะ ว่าเป็นอย่างไรทำให้พวกเราเนี่ยได้เข้าใจว่าอาหารไทยเนี่ยเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกจริงๆค่ะ คุณผู้ชมคะน้องนมเนี่ยยังมีองค์ความรู้อีกเยอะมากๆเลยค่ะ ที่จะมาแชร์ให้กับพวกเราได้รับทราบกัน โดยเฉพาะในเรื่องของคุณประโยชน์ทางยาของสมุนไพรไทย เพราะฉะนั้นในครั้งหน้าค่ะ น้องนมยังคงอยู่พูดคุยกับเราอีกหนึ่งครั้ง ในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ค่ะ พบเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ บีมและน้องนมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ